ไปครับ ถึงแล้ว รถแล่นเสียนๆ เสียนๆ รถใหญ่เข้ามาถึงแล้วครับ สนามปูน สนามปูนอย่างดีเลยครับ แต่ว่าแต่เขามายาก เอ้า ขยะ ถุงขยะ เพิ่นกำลังจัดเก็บทำความสะอาดครับ พี่ บางคันเพิ่นก็จอดเซาฮ่มอยู่พี้ครับ อู้ แดด แดด ฮ้อนคักเด้อ ยามเว็นนี่ ยามแดดกระทบปูน เบิ่งว่าสิจอดลายใด นี่แหละครับสนาม เพิ่นปลูกมะม่วง พุทธมณฑลอีสาน ติดเกาะอีกครับมื้อนี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเก็บทำความสะอาดขยะ มันคือคณะใดเนาะ ลืมเบิ่งป้าย มาเบิ่งทางนี้ครับ ติดเกาะอีกแล้วครับ ตรงนั้นเป็นร้านเบียร์ โอ้ แต่ว่าลอยกระทงเพิ่นคือสิจัดใหญ่เนาะหม่องนี้เนาะ อ๋อ มีแมคโครนำครับ แมคโครขุดปล่องบ่ <laughs> ลอกคลอง เป็นตาปลาหลายแท้ โอ้ มันก็แมคโครทั้งคันตัวนี้เนาะ เพิ่นเอาขึ้นแพซื่อๆ นึกว่ามันอยู่ติดแพ นึกว่ามันเป็นแมคโครที่เป็นล้อเป็นแพเลย บ่ได้ แต่เพิ่นเอาแมคโครทั้งคันไปล็อกล้อเอา ล็อกตะขาบ ฮะ <coughs> หาแนวมาตกปลา หาแนวมาตกปลา เขาให้เอาบ่เนาะ ติ คือรู้ โอ้ อิหยังนี่ โอ้ยางนา ยางนาเห็ดระโงกตัวนี้ โอ้อีหลีครับยางนา เป็นต่อน้ำอย่างดี ยางนาเห็ดระโงก ต่อน้ำสปริงเกอร์อย่างดีครับ เวทีก็สิตั้งหันหน้ามาทางพู้นล่ะครับเพราะว่าร้านค้าอยู่ทางพู้น เอ๊ะต้นวิมลชัยบ่ทันมาบ่ ปกติคือสอดงาน <coughs> หม้องจอดรถ คือ สิบ่เป็นตามีอยู่บ่ หม้องจอด มีอยู่นะ นำทางหลังพี้จอดได้คือกันตั่วนี้ พี้ ลานจอดรถบักใหญ่เนาะ ห้องน้ำอยู่ทางพู้นครับ ห้องน้ำหมอลำไปทางใดบุนี่ นี่จอดได้หลายอยู่ รถหมอลำรถทีมงาน อ๋อนี่เด้ห้องน้ำหม้องหนึ่ง ฟรีนะครับแต่ว่าเพิ่นล้อมสังกะสีไอ้ตรวจอาวุธซื่อๆ นี่ครับเพิ่นกำลังไล่เก็บขยะ เก็บขวดเก็บแก้ว โอ๊ยเซาห่มสังกะสีกันพู้นเนาะ แสบหน้าแล้ว แสบหน้าแสบหน้าจั่งซี้ล่ะคันเอารองพื้นออก คันล้างหน้าคันเช็ดหน้า จั่งใดแต่บ่เช็ด <coughs> ยามถ่ายคลิปนี่ ทางพี้สิเป็นเครื่องเล่นทางพู้นเครื่องเล่นครับ เครื่องเล่นบักหลายเลยทางพู้น ลมหลวงดีตั่วล่ะมันเป็นป่าเป็น ป่าเกาะป่าผือไปครับ เอารถไฟมาแล้ว รถปั่นไฟ ทำไมรถไฟมันสิยาวๆ นะ อันนี้รถเครื่องปั่นไฟ โอ้ ลมดี ลมดี เมื่อคืนคณะใดฮู้บ่ปะ เมื่อคืนคณะใดเล่นอยู่นี่
เออ อีสานบ่
อีสานนครศิลป์บ่
น่าสิแม่น โอ้ เพราะเห็นรถเขาแล่นออกไปทางพุ้น
โอ้ แม่นละซั่น เฮามาต่ออีสานนครศิลป์ เอามา กินรถไฟเพิ่นบ่ โอ้ ทีมงานเฮาก็สิได้นอนพุ้นตั๊วเนาะ คืนสุดท้ายครับ ต่อจากอีสานนครศิลป์นะครับ เราก็จะเก็บ <laughs> เยี่ยวของคณะอื่นเพิ่น อู้ย ร้านค้าหลายครับ ประกวดควายเพิ่นประกวดแล้วล่ะบ่ อยากเบิ่งอยู่เด้ บ่เคยเห็น เห็นแต่ร่องรอย นะครับ ทีมงานก็ทยอยมาฮอดแล้วล่ะ จอดเซาฮ่มเซาหยังก็มีนะครับ มาฮอดเพิ่นบ่ทันได้เก็บกวาดขยะแล้วเลย นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งว่ากัน เอาจั่งใดจั่งว่ากันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ